คุณใหม่ดาวิกาเธอ เธอเนี่ยก็ได้สวมชุดนะคะ เรียกได้ว่าโอ้โห เห็นแล้วเนี่ยสะพรึงเหลือเกิน เขาเรียกว่าเป็นแฟชั่นในการออกงานนะคะ นั่นก็คือเป็นชุดเดรสลายตะข่าย metallic นะคะ จากแบรนด์ชื่อดังบางคนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่ออยดูเนี่ยเขาบอกว่าเขาไปเปรียบเทียบกับชุดฝากระป๋องของทาง คุณแอนนาเสือที่มีการประกวด Miss Universe เอาไปขึ้นเวทีระดับโลกของเมื่อตอนปีที่แล้วนะคะ แต่ว่า อันนี้นะคะคุณใหม่เนี่ยเธอก็ได้สวมชุดนี้ เดี๋ยวไปดูไปชมภาพกันเลยว่าสวยขนาดไหนค่ะ โอ้โห image แม่มาอย่างแรงเลยค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะ หลายๆคนก็บอกเอ๊ะไปเปรียบเทียบกับทางของชุดชุดกระป๋องที่ทางคุณแอนนาเสือใช่หรือไม่นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่นะ มันแค่มีความคล้ายกัน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราลองซูมเข้าไปดูในในชุดของคุณใหม่เนี่ยคือ มันจะมีความแวววาวนะคะ แล้วดูสิโอ้โหแต่งหน้าเบาๆเลิศมากๆเลยอะคุณใหม่โชว์ไปแล้วในช่วงของแฟชั่น ทีนี้เราไปดูในฝากฝั่งของคุณปิงปองกันบ้าง อือหืออันนี้นี่ก็เผ็ดเด็ดสะพรึง ไม่แพ้กันนะคะ อ่ะเราให้ดูของสวยๆงามๆไปก่อนเนาะ ทีนี้ทางด้านของคุณปิงปองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นสายฮาเลยค่ะ ก็ได้มีการใส่ชุดเนี่ยตะไคร่อ่ะเป็นไง เป็นไง อ่ะรู้สึกยังไงกันบ้าง คุณปิงปองเนี่ยเธอเป็นคนที่ชอบใส่ชุดเลียนแบบ ดาราดังๆ ซึ่งตัวเธอเองก็เป็นคนที่ดังนะแล้วก็เป็นคนที่ มีความอารมณ์ขันเหมือนกันนะคะ กับคุณใหม่เนี่ยรู้สึกว่าก็จะมีการใส่เลียนแบบกันในหลาย ๆ ชุดเนาะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกันเลยค่ะ ระหว่างคุณใหม่กับคุณปิงปองอะ เปรียบเทียบกันให้เห็นเลย สวยพอไหมคะ แบบนี้ได้ไหมเอ่ย ดูสิท่าเดียวกันเลยอะใครชอบแบบไหนก็ชอบแบบนั้นนะอ่ะใหม่ ใหม่ใหม่กับปิงปอง ทีนี้พอเรามันมีภาพแบบนี้ออกไป มันก็ไม่วายเนาะที่ว่าหลายๆคนเนี่ยเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ ซึ่งทางคุณปิงปองเนี่ยหลังจากที่เธอเนี่ยได้มีการปล่อยภาพชุดนี้ไป คุณปิงปองก็บอกว่า แก มันคือแหกันนกเข้าบ้านน่ะที่เอามาใส่อ่ะ เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับเป็นการสร้างสรรค์อะไรมาแบบนี้หลังจากที่ อ่ะชุดแบรนด์หนึ่งของคุณใหม่ ระดับแบรนด์แบบ ชื่อดังเลย พอมาดูแห่ดูสิ เออมันก็สวยเหมือนกันนะเธอ ถ้าเกิดสมมติว่าใครคิดที่จะเป็นแบบ create อะไรแบบนี้มันก็ได้นะ เออมันมันมันก็สวยไม่แพ้กันแหละอ่ะ ถ้าเกิดเขาเรียกว่าเป็นสาย cover เป็นแบบสายเป็นแบบชอบเป็นแบบตามแต่งตัวเลียนแบบเนี่ยก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้เขาเขาก็เรียกว่าเป็นเหมือนกับดาราดังทั้งสองคนน่ะเขาเอามา cover กันเขามาแต่งเลียนแบบกันในขนาดเดียวกัน ถ้าเกิดเราไปดูเป็นพวกในอินเทอร์เน็ต ไอ จี TikTok ต่างๆเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าโอ๊ยก็ มีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆ คนที่เขามีการแต่งชุดเลียนแบบดาราดังๆ แบบนี้เนี่ยออกมาเฉิดฉายในโซเชียลให้เห็นก็เรียกได้ว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่งก็ความสุขของฉันนะฉันสวยได้ในสไตล์ของฉันแต่ในขณะเดียวกัน ฉันก็เป็นแบบ inner ฉันได้อะเธอนะคะ อะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการอิงข่าวเล่าเรื่องนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกับออยอีกครั้งนะคะ ในวันจันทร์นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ